สวัสดีครับ ร้าน Montree Electric Control ครับ นี่จะมารีวิวการใช้งานตัว Temp Control OKE นะครับ Temp Control ตัวนี้คุณสมบัติก็คือใช้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในตัวเดียวกันนะครับ และพิเศษก็คือสามารถรองรับสายเซ็นเซอร์ได้สูงสุด ห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวหน้าจอ Temp Control เอง จะบอก ค่าทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นอยู่ในตัวเดียวกัน ก็คือแสดงให้เราเห็นนะครับ การ set การ set temp หรือเซตความชื้นก็คือจะมีมีปุ่มแยก กันต่างหากนะครับมีปุ่มแยกกันต่างหาก อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลองเซตที่ตัว temp ก่อนนะครับเซตที่ตัว temp ก่อน ตัว temp ถ้าเรากด ตัวเซตหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นค่าอุณหภูมิ ให้เรา setting อันนี้ก็คือผม setting ที่ ยี่สิบห้า นะครับ setting ที่ ยี่สิบห้า อันนี้คือจะเป็นค่าอุณหภูมิปัจจุบัน ที่เซ็นเซอร์สามารถ ตรวจจับได้นะครับ การเซต ค่า diff หรือเซตค่าต่างๆ ก็คือให้เรากด set temp ค้างไว้ สามถึงห้า วิ มันก็จะขึ้น เอช เอช พี ตัวนี้ก็คือจะเป็นค่า high ของตัวอุณหภูมิก็คือตัวนี้เราไม่ต้องตั้งนะครับ ก็คือปล่อยไว้เลย อ่า อ่าต่อมาก็คือจะเป็นค่า low ครับผมอ่าคือนี้เซตไว้ที่ ห้าสิบห้า ก็คืออันนี้เป็นค่าของโรงงานเลยนะครับอ่า ต่อไปก็คือ ดี แอล ที ดี แอล ที ก็คือจะเป็นค่า time on time off ก็คืออันนี้ก็คือเราไม่ต้องตั้งนะครับ ก็คือใส่ศูนย์เลย อ่า ดี ไอ เอฟ ดี เอฟ ก็คือเป็นค่า difference นะครับ ค่า difference ก็คือตัวนี้ก็คือค่า diff อ่าค่า diff ก็คือตัวนี้ตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ ตั้งไว้ที่ ห้า ส่วน ซี โอ อาร์ ก็คือเป็นค่า cool ตอนนี้เราไม่ต้องตั้งนะครับ ก็คือใส่ศูนย์เลยอ่า ส่วน ที เอช พี ก็คือจะเป็นค่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น H เป็น C เป็นอุณหภูมิ อันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเป็นตัว C ก็คือเป็นอุณหภูมิ อ่าโอเค มันก็จะวนลูปกลับมาเหมือนเดิมครับอ่าแล้วเราก็เซต อีกครั้งหนึ่งอ่ากดเหมือนเดิมครับ อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือของตัว temp อ่าส่วน ของตัวความชื้นก็เหมือนกันครับผมอ่าเซตในเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกัน อ่าตัวนี้ก็คือ เก้าสิบเก้านะครับผมอ่า แอล เอช พี ก็คือศูนย์ อ่า ดี เอฟ ก็คือ อ่าตัวที่ครับ ดี แอล ที ก็คือใส่ศูนย์อ่าค่า time ดี เอฟ ก็คือ อันนี้ลูกค้าจะใส่ สิบ ใส่ ห้า ใส่อะไรก็คือสามารถเซตได้ก็คือต้องการอุณหภูมิ อ่าทำงานที่ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันอ่ามันก็จะวนลูปกลับมาเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็น D D ก็คือจะเป็น อ่าการทำงานที่ อุณหภูมิต่ำ ให้ทำงานหรือ ค่า H ก็คืออุณหภูมิสูง ค่อยทำงานก็คืออันนี้เราไปตั้งได้นะครับถ้าเราต้องการเราตั้งได้เปลี่ยนได้ครับผมอาจจะ มันจะแตกต่างที่ที่กับตัว temp เมื่อกี้นะครับ แตกต่างกันอ่า ก็จะประมาณนี้ครับผมการการเซตอ่าการเซตก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ ขอบคุณครับ